สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทางช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ทุกคนนะครับ ก็เจอกับผมเช่นเดิมบอยสงขลาในการออกทัศนะมวยรักมวยชอบในศึกเจ้า muaythai ก่อนนะครับศึกเจ้า muaythai มวยรักมวยชอบเนี่ยเลือกมาหนึ่งตัวนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรเปาวริศ ที บี เอ็ม ยิมจะเจอกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย คู่นี้ความสดความหนุ่มความห้าวนะครับผมดูที่เปาวริศนะครับประเภทขวางเสียบขวางแทงส่วนเจ้าอินทรีเนี่ยมวยเข่าเหมือนกันแต่สภาพร่างกายต่างกันตัวแรกผมชอบไปที่เพชรเปาวริศส่วนช่วงที่สองจะเป็นมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเข็มเพชรวอไพรอนันต์จะเจอกับชายโทนวออุรชาคู่นี้ชายโทนนะครับแรงขึ้นมาเลยช่วงหลังชนะน็อกตลอดประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายซ้ายตั้งแถบวันนี้จะเจอเข็มเพชรมวยเข่าปั้มรัดมาตีก็ว่าต้นๆนะครับชายโทนไปก่อนครับเตะซ้ายพับเก็บเตะตั้งขวางคากิเหลี่ยมกินทรงเข็มเพชรจะชนะได้ก็ปลายปลายคู่ที่สองผมออกไปที่ชายโทนวออุรชาขอบคุณสมาชิกทุกคนครับสวัสดีครับ